มาสวัสดีอีกแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าทั้งข้างนอกคนในเด้อ ทั้งยูทูบเบอร์ยูทูบว่าทั้งผู้มาเบิ่งให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่ที่เฮ็ดสลัดอ่างเพราะหยัง ฤดูนี่เป็นฮ้อน บ้านเจ้าของกับมันฝรั่งขึ้นเอฟเรียบ เขาเอิ้นขึ้นเอฟเรียบบ่เนาะขึ้นหลายๆแหม <laughs> ก็ว่าไปยายดอกเจ้า ผู้นั้นก็เอามาให้ผู้นี้ก็มาให้จ้าว่าบ่อยากอายเดี๋ยวก็ทอดเพ่นไฟแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยเพราะว่าอันนี้สิใส่มันฝรั่ง แล้วก็เส้นสปาเกตตีบ่ใส่เส้นก็ได้ค่ะต้ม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  ต้มแล้วแล้วก็มาใส่มายองเนส ก็ใส่อันฮอทดอกแหน่ใส่อันนั้นอันนี้แล้วแต่บ้านไหนอยากใส่ล่ะค่ะยายดอกก็มักแต่ง ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะเนาะกับลูกผัวเฮากิน อันนี้เด้ออันของอัน จักว่าห่านพาเฮือหยังนะห่านพ่อแม่เพิ่นอันนี้ไหว้ผี อันนี้ของพ่อใหญ่อันนี้ของลูกขอจานใหญ่ว่าซั่น ประมาณว่าท่านได้เสร็จยังได้เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว อืมมันก็สิมีมายองเนสกับอัน พริกไทยเกลือเท่าตัว เฮ็ดง่ายอยู่จ้า บักแตงเฮาก็มีเอง เพิ่นก็มาให้แล้วว่าโอ้ยหน้านี่หน้าฮ้อนผักมื้ออื่นบ่อยากค่ะซ้ำนี่อ้างซ้ำนี่ค่ะ มีของพีไง I love you I love you ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจ Thank you everyone everybody I love you.